อีเวนต์ Top Spender รักแล้วต้องพร้อมจ่ายนะคะค่าพรีเซนเตอร์ดาราดังๆบางคนสิบล้านเนี่ยเชื่อไหมพี่บอยแป๊บเดียวเราก็ได้ได้เงินคืนละเลิกรักและตามไม่ไหวอะทำไมอะลูกทำไมตามไม่ไหว จ่ายไม่ไหวค่ะอันนี้พูดชัดๆเนาะการหาผลประโยชน์กับแฟนคลับ
ขอบคุณฟาเกอร์ BondBoosterPlexPro และ
สวัสดีทุกคนค่ะได้เวลาของจริงใจเล่านะคะเสียงแหบนิดนึงป่วยค่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนี่กรุงเทพเนาะต่างจังหวัดภาคเหนือภาคอีสาน ใครที่อยู่บนยอดเขาก็คงจะ หนาวเหน็บนะคะส่งกำลังใจให้ดูแลตัวเองกันนะคะ วันนี้จริงใจเล่าเรื่องที่พี่บอยจะพูดใน อี พี นี้เนี่ยจะเล่าเรื่องในมุมที่คนนอกวงการอาจจะมองไม่ชัดแต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่บอยมองชัดพี่บอยว่าหลายๆคนรู้สึกแล้วก็น่าจะเข้าใจในมิติที่พี่บอยจะสื่อสารในวันนี้นะคะจริงใจเล่าวันนี้พี่บอยจะพูดถึงคุณค่าของศิลปิน เทียบกับมูลค่าของศิลปินคุณว่าอันไหนมันสำคัญคะกับการทำหน้าที่เป็นศิลปินวันนี้เราจะเห็นศิลปินลุกขึ้นมาทำกิจกรรมทางการตลาดมากมายสิ่งหนึ่งที่บอยรู้สึกว่ามันไม่น่าจะทำจนเกินงามเกินพอดีไปก็คือการรับการทำกิจกรรมที่ใช้คำว่า Top Spender เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเล่าเป็นมุมๆให้เห็นเลยว่า Top Spender มันคืออะไรแล้วมันนำพาไปสู่เรื่องราวอะไรนี่คือจริงใจเล่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่บอยหน่อยนะคะและวันนี้พี่บอยขอเริ่มต้นเหมือนเดิมค่ะขอบคุณ Fargerthailand นะคะส่ง BondBoosterPlexPro Hair Treatment ตัวนี้มาบำรุงเส้นผมของคุณด้วยการนวดหลังสระผมแล้วทิ้งเอาไว้ หนึ่งถึงสอง นาที พอคุณล้างออกครั้งแรกที่คุณใช้คุณจะเห็นผมถึงการเปลี่ยนแปลงเลยใช้ติดต่อกันประมาณเจ็ดวันพี่บอยมั่นใจว่าคุณจะปลื้มและคุณจะ love Fargerthailand แบบที่พี่บอยปลื้มค่ะผมพี่บอยเนี่ยเคยแห้ง ตัวนี้ช่วยได้จริงๆค่ะหลายคนบอกซื้อที่ไหนอ่ะก็ซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ง่ายกว่านั้นนั่งรอที่บ้านด้วยการสั่งซื้อทางออนไลน์ค่ะซื้อออนไลน์ก็ได้ของง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ มากันค่ะทุกคนขามากันที่พี่บอยจะเล่าเรื่องของ Top Spender จริงๆแล้วเนี่ยเอาง่ายๆเลยเนาะอันนี้ขออนุญาตเท้าความก่อนเนาะในอดีตยุคประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ย ดาราจะได้เงินทางโจตรงจากการขายผลงาน นั่นก็คือยิ่งดังเท่าไหร่คุณก็จะได้ ผลตอบแทนอัลบั้มที่ขายซีดีจำนวนแผ่นที่ขายเป็นดาราละครคุณก็จะสามารถที่จะได้เงินจากการถูกจ้างงานถูกไหมคะนั่นคือรายได้ทางตรงส่วนรายได้ทางอ้อมก็คือการรับหน้าที่พรีเซนเตอร์เรียกว่ากระแสภาพลักษณ์ที่สามารถนำสินค้าต่างๆเนี่ยกระจายไปสู่มหาชนคนรู้จักได้ นั่นก็คือที่มาของรายได้ทางตรงทางอ้อมของดาราในอดีตเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพรีเซนเตอร์ทำหน้าที่ก็จะทำหน้าที่เพื่อให้สินค้าเนี่ยเป็นที่รู้จักมี brand awareness คนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพรีเซนเตอร์ เส้นผมไปจนถึงปลายเท้าว่ากันไปมีผลิตภัณฑ์มากมายในหนึ่งวันที่ดาราคนหนึ่งลุกขึ้นมาทำเป็นพรีเซนเตอร์ได้หลายๆชิ้นแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะการเป็นพรีเซนเตอร์ ไม่ใช่แค่ brand awareness เท่านั้นแต่การพรีเซนเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยมันต้องนำพาไปถึงการสร้างยอดขายแล้วเขาพูดกันเขาคุยกันเรื่องของเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ไหนแล้วขายได้เท่าไหร่อย่างไรเดี๋ยวนี้เนี่ยด้วยสถิติด้วยข้อมูลด้วยการหาแท็กต่างๆหรือแฮชแท็กหรือยอดขายเนี่ยด้วยสถิติด้วยความทันสมัยทางเทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถบอกได้เลยว่าพรีเซนเตอร์หนึ่งคนเนี่ยที่จ่ายไปหลักล้านสองล้านไปจนถึงสิบล้านเนี่ยเขาสามารถที่จะสร้างยอดขายคืนกลับมาสู่สินค้ายี่ห้อนั้นได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งหนึ่งที่มันคุยกันมากๆก็คือคำว่า top spender ก็พูดง่ายๆว่าจ้างศิลปินเป็นพรีเซนเตอร์แล้วคุณต้อง ให้ศิลปินเนี่ยหาเงินหาทองกลับมาสู่ผลิตภัณฑ์ของคนจ้างเพราะฉะนั้น Top Spender มันจึงเป็นกลไกทางการตลาดในยุคปัจจุบันที่บรรดาสินค้าเวลาจ่ายเงินให้กับศิลปินแล้วเนี่ยก็จะต้องรีดเงินจากบรรดาแฟนคลับกลับมาสู่ผลิตภัณฑ์ให้มากที่สุดเวลางานอีเวนต์ไม่ว่าจะเล็กไม่ว่าจะใหญ่จ้างเกาหลีมาไม่ใช่พรีเซนเตอร์นะอีเวนต์ เขาก็จะมีการให้สิทธิพิเศษเรียกได้ว่าเป็นสิทธิประโยชน์ที่มันลุมเร้าหัวใจให้ยอมจ่ายเช่นเช่นสิบคนแรกที่ซื้อสูงสุดจะได้ถ่ายรูปแบบหนึ่งต่อหนึ่งไหล่ชนไหล่แขนชนแขนมือชนมืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้พูดชัดๆเนาะการหาผลประโยชน์กับแฟนคลับเช่นเดียวกันดาราบางคนเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์มากมายไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนกินหรือหมาแมวกินหรือรวมไปจนถึงผลิตภัณฑ์ที่เป็นของเครื่องใช้ เขาจะดูเลยว่าคุ้มค่าไหมกับการจ้างและสุดท้ายมันมีคำว่า Top Spender เช่นซื้อของครบเท่านี้จะได้สิทธิ์ร่วมกิจกรรมนั้นกิจกรรมนี้ซื้อของร่วมกิจกรรมแล้วผู้ที่ซื้อสูงสุดห้าคนแรกก็อาจจะได้ทำกิจกรรมกับศิลปินคนนั้นเพราะฉะนั้นณเวลานี้พศนี้ต้องใช้คำว่ารักแล้วต้องพร้อมจ่ายนะคะถ้ารักแล้วไม่พร้อมจ่ายคุณจะอยู่ปลายแถวค่ะดังนั้นแฟนคลับในยุคปัจจุบันถ้าคุณเป็นแฟนคลับและรักกันจริงคุณต้องทำให้เขาขายของได้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่บรรดาแฟนคลับและคนรุ่นใหม่ที่พี่บอยเห็นเนาะอันนี้ไม่ได้เฉพาะ แฟนคลับเด็กนะแฟนคลับบางคนเนี่ยทำมาหากินมาจนถึงอายุสี่ห้าสิบมีเงินเก็บพร้อมจ่ายเขาก็จ่ายจริงๆเพราะเขารักศิลปินคนนั้นนะคะอันนี้พี่บอยคิดว่าคงไม่ได้บอกว่ามันถูกหรือมันผิดแต่พี่บอยในมุมมองของการเป็นคนบันเทิงเป็นนักข่าวเนี่ยก็พูดตรงๆว่ามันก็รู้สึกไม่ค่อยดีกับการผลักภาระเพราะว่าในวงการบันเทิงเองปัจจุบันเนี่ยดาราก็มีสองประเภทประเภทแรกก็คือเอาความหล่อเอาชื่อเสียงเอาหน้าตาเอาหุ่นแซ่บไปเรียกร้องหาผลประโยชน์จากบรรดาแฟนคลับแล้วให้แฟนคลับไปซื้อของแต่ก็มีดาราบางคนนโยบายชัดเจนก็คืออะไรก็คือว่า อะไรที่เป็น top spender ไม่ทำเพราะว่าไม่อยากผลักภาระไปสู่แฟนคลับของตัวเอง อันนี้พี่บอยไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นใครเนาะแต่ก็มีหลายคนที่เขาทำแบบนั้น เพราะเขารู้ดีว่าการทำกิจกรรมที่ใช้ชื่อว่า Event Top Spender มันเกินจริงเกินงามกับการที่ผลักภาระไปให้บรรดาแฟนคลับต้องจ่ายเงินเยอะๆ พี่บอยเองในยุคหนึ่งเคยทำ Nine Entertain Meet and Greet น่าจะประมาณเกือบเกือบหนึ่งร้อย ครั้งในช่วงระยะเวลาประมาณ สิบ ปีเนี่ยนะนั่นคือหนทางในการที่แฟนคลับจะมีโอกาสได้เจอดาราแบบที่ไม่ต้องจ่ายเงิน เพราะเราไม่ใช้คำว่า Top Spender ยอดซื้อสูงสุด หรือสะสมแต้ม หรือว่าซื้อของแล้วก็ได้ Meet and Greet ไม่ใช่ เราทำกิจกรรมกับรายการ ซึ่งแน่นอนว่า ก็มีเงื่อนไขเช่นการตอบคำถาม การส่งข้อความเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นการเจอศิลปินโดยที่อาจจะใช้ดวงด้วยใช้ความสามารถด้วย แต่ไม่ใช่ยอดซื้อ ไม่ใช่กระเป๋าหนักกระเป๋าตุ้มกระเป๋าฉีกแล้วจะเจอดารานะคะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงถึงณเวลานี้ ดาราในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยหนทางในการหาเงินมันต่างกัน พี่บอยบอกได้เลยว่าดาราในยุคใหม่ค่ายใหม่ ๆ บริษัทใหม่ ๆ ใช้แบบนี้ค่ะ ปั้นคนของตัวเองขึ้นมา พอโด่งดังแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะไปรับพรีเซนเตอร์แล้วก็ยืนยันกับสินค้าต่างๆ ว่าเขาจะทำกิจกรรมคุยกันเนาะตกลงทำกิจกรรมอะไร แล้วยอมที่จะทำ top spender เชื่อไหม marketing บางคนคุยกับพี่บอยบอกว่าจ่ายค่าพรีเซนเตอร์ดาราดังๆ บางคน สิบ ล้านเนี่ยเชื่อไหมพี่บอยแป๊บเดียวเราก็ได้ได้เงินคืนละ เพราะว่าแฟนคลับบางคนต้องการถ่ายรูปต้องการใกล้ชิดกับศิลปิน เพราะฉะนั้นวันนี้มันจึงมีภาพที่ทำให้ทุกๆ คนเห็นกันว่าไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปแบบง่ายๆ ถ้าเป็นงานอีเวนต์ถ่ายรูปกว้างๆบนเวทีได้ แต่เธอกับฉันถ่ายรูปแบบช็อตต่อช็อตสองต่อสองไหล่ชนไหล่มือชนมือไม่ได้ เก็บเอาไว้หับทำมาหากิน เก็บเอาไว้ให้พวกคนที่จะถ่ายรูปกับฉันซื้อ เพราะฉะนั้นยุคสมัยมันเปลี่ยนไป มันก็ทำให้บอยเห็นภาพว่าในอดีตเขาเสิร์ฟแฟนคลับด้วยความรักความผูกพัน เธอติดตามผลงานฉัน เธอติดตามละครฉัน เธอซื้อเทปเพลงของฉัน และเธอจะได้เจอฉัน แต่ปัจจุบันไม่ใช่นะคะ เก็บทุกอย่างไว้ทำมาหากินเลย เพราะมันคือเรื่องของมูลค่าค่ะ เพราะฉะนั้นในยุคปัจจุบันเนี่ยดารามันวัดกันที่ดังแค่ไหนต้องขายดีค่ะ ถ้าดังแล้วไม่ขายไม่ดี ดังแล้วไม่ได้ช่วยให้ผลิตภัณฑ์ของฉันขายได้ก็ไม่จ้าง ซึ่งอันนี้พี่บอยเรียกร้องนะคะว่าบางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำการตลาดแบบนี้จนเกินงาม มาเลยทำให้แฟนคลับบางคนเคยพูดกับพี่บอยหรอกพี่บอย เลิกรักและตามไม่ไหวอะทำไมอะลูกทำไมตามไม่ไหว จ่ายไม่ไหวค่ะ พี่บอยจะพักตรงนี้นิดหนึ่งพี่บอยมีตัวอย่างที่จะเล่าถึงเรื่องนี้นะคะ แล้วก็พี่บอยจะเล่าถึงภาพอีกภาพหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมบันเทิงในขณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้น อี พี นี้พี่บอยว่าพ่อแม่ฟังเนี่ยเตือนลูกหน่อย หรือว่าคนที่มีสติในการรักดาราดู อี พี นี้เนี่ยก็น่าจะดีอ่ะเดี๋ยวกลับมาแป๊บหนึ่งค่ะ ขอบคุณนะครับ Fargerthailand ครับผลิตภัณฑ์ที่อยู่คู่คนไทยเนาะอย่างที่พี่บอยบอกนะคะ ตัวนี้ BondBoosterPlexPro Hair Treatment มี Avela Nano เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดคำว่านาโนนี่คือเล็กมากเนาะเขาจะผลักวิตามินไปในเส้นผมนะคะ ใครที่ผมแห้ง ผมชี้ฟู ผมร่วง ลองใช้ตัวนี้ดูนะคะ จะช่วยบำรุงค่ะ พี่บอยเนี่ยใช้มา หก เดือน จากผมกรอบแห้งร่วงจากการทำเคมี แล้วก็จากการทำสีมันช่วยได้จริงๆค่ะ ราคาไม่แรงและคุณภาพดีค่ะ ในหนึ่งแพ็กเกจห่อหนึ่งเนี่ยใช้ได้เป็นเดือนนะเธอ แล้วย้ำว่าซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้าชั้นนำและทางออนไลน์ทุกช่องทาง กดตรงนี้ก็ได้พี่บอยปักตะกร้าไว้แล้วนะคะ และขอขอบคุณรถยนต์โตโยต้าค่ะ Yaris Cross Nightshade นี่คือรถยนต์อเนกประสงค์ขนาดเล็ก ซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมกับสีภายนอก สอง สีใหม่ Cement Grey Metallic และ Platinum White Pearl แต่งสวยรอบคันข้างในก็สปอร์ตเก๋ ย้ำว่า New Yaris Cross Nightshade ราคาผ่อนสบาย แล้วก็ได้ขับรถเก๋ๆอเนกประสงค์เล็กๆ หาที่จอดรถง่าย คล่องตัวนะคะ แล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้คุณขับขี่ตลอดทางโดยที่สวยดูดีค่ะ เข้าไปโชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศแล้วก็ไปดูแล้วจองได้เลยนะคะ New Yaris Cross Nightshade ค่ะ และขอขอบคุณขนมปังตาโฮมี่ค่ะ โฮมี่อร่อยใครๆก็รู้นะคะ ตื่นเช้ากาแฟหนึ่งแก้ว ขนมปัง สามสี่ แผ่น อิ่มท้องละ ขนมปังกรอบตาโฮมี่มีหลายรสนะคะ รสมะพร้าวงางาดำ สาหร่ายกลิ่นไก่กลิ่นชีสโกโก้โฮวิส แล้วก็รสคาราเมลป๊อปคอร์นค่ะ ย้ำนะ แกะออกมามันจะหอมหอมกรุ่น แล้วก็ซื้อได้ทั้งในซูเปอร์มาร์เก็ต อย่างพี่บอยเดินท็อปกูเม่อะไรอย่างนี้ก็มีง่ายกว่านั้นทั่วไทย ทุกตำบลทุกอำเภอทุกหมู่บ้าน สแกน คิว อาร์ ที่ขึ้น สั่งซื้อออนไลน์ คุณก็ได้ทานของอร่อยนะคะ กลับมาที่เรื่องราวที่พี่บอยคิดว่าต้องเล่าต้องพูดเนาะวันนี้เนี่ยมันชัดเจนเนาะว่าการจ่ายเงินจ่ายทองการทำธุรกิจโฆษณา มันถูก disrupt ไปหมดแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยแค่โฆษณามีพรีเซนเตอร์ก็ขายของได้ เดี๋ยวนี้เนี่ยนอกจากจะมีพรีเซนเตอร์แล้วขายของไม่ได้แล้ว อาจจะต้องให้พรีเซนเตอร์ทำหน้าที่มากกว่าแค่การบอกสรรพคุณชักชวนให้รู้จักสินค้า มันจึงเกิดคำว่าดาราต้องสร้างยอดขายให้ได้ ใครที่สร้างยอดขายได้ก็จะมีภาษีในการถูกจ้างมากกว่าดาราที่แค่สวยหล่อเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ดาราจะลุกขึ้นมาทำคอนเทนต์ออนไลน์มากมายนะคะ บางคนเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าผลักหน้าที่รับผิดชอบไปที่แฟนคลับ แฟนคลับบางคนเนี่ยก็เต็มใจจะจ่าย แฟนคลับบางคนรักแล้วก็อยากใกล้ชิดอยากมีรูปด้วยก็ต้องจ่าย แต่บางคนถึงขั้นว่าจ่ายไม่ไหวก็เลิกรักก็มีเหมือนกันนะคะ มีแฟนคลับบางกลุ่มอ่ะพวกเธอรู้ไหมว่าเขารวมตุ่มกลุ่มกันเนาะห้าคนสิบคนสิบห้าคนยี่สิบคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาจะหมุนเวียนกันรวมเงินกัน แล้วก็ซื้อของให้ได้ top spender แล้วก็จับฉลากบ้าง หรือว่ากำหนดคิวบ้างว่างานนี้เธอไปเธอเธอได้แล้วหนึ่งครั้งเดี๋ยววนเวียนไปในแก๊ง มันเป็นเรื่องที่บอกได้เลยค่ะว่าใช้หัวใจเท่านั้นเนาะบางทีใช้สติเราก็จะไม่กล้าที่จะจ่าย แต่น้องๆ หนูๆ ก็ทำในสิ่งที่บางทีก็ถูก spoil จากผู้ปกครอง แล้วก็บางคนเนี่ยก็ก็น่ารักเนาะปากกัดตีนถีบทำมาหากินไปทำงานเพื่อจะหาเงินมาจ่ายเงินให้กับโอเคจ่ายบัตรคอนเสิร์ตเนี่ยเป็นเรื่องปกติเนาะไปดูความบันเทิงแต่ว่าจ่ายให้กับการซื้อผลิตภัณฑ์ บางคนน่ะไม่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว บางคนไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้พูดง่ายๆผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ได้มีประโยชน์กับตัวเองแต่ก็ต้องซื้อไว้ก่อนซื้อไว้แล้วเอาไปขายต่อยังมีเลยเพราะว่าอยากจะเป็น top spender กลายเป็นเรื่องราวปกติที่เป็นเกมและเป็นกลไกทางการตลาดที่จะเดินหมากในการที่จะดึงเงินจากบรรดาแฟนคลับเพราะฉะนั้นวันนี้พูดชัดๆว่าเป็นแฟนคลับมันลำบากเนาะเพราะฉะนั้นแฟนคลับยุคใหม่เนี่ยรักแล้วต้องควักรักแล้วต้องจ่าย จ่ายเป็นยอดขายเพื่อจะแลกมาด้วยการเป็น top spender ได้ใกล้ชิดพี่บอยก็ไม่เอ่ยลงรายละเอียดแล้วกันว่าใครทำอะไรเราคงจะเห็นเนาะมันมีตัวอย่างอันนึงที่น่าสนใจเหมือนกันมันมีแฟนคลับ ยุคที่น่าสนใจในยุคนี้เนี่ยเขาทำยังไงเขาบอกว่าเขาก็อยากเป็น top spender แล้วเขาก็รักศิลปินเกาหลีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องหาเงินนะสุดท้ายเขาเป็น top spender จริงๆชื่อว่าคุณเข็มจิลา อันนี้เป็นเรื่องราวที่อยู่ในโซเชียลนะเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าเขาซื้อของสะสมเนี่ยยอดถึงสี่สิบเก้าล้านบาทสี่สิบเก้าล้านบาทนะคือหาไปทั่วประเทศคุณคนนี้เนี่ยเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายน้ำหอมขายสกินแคร์เธอเองเนี่ยค่ะก็นั่งเฝ้าร้านทองที่โลตัสตั้งแต่เปิดแล้วก็ซื้อของซื้อแล้วก็ขายซื้อแล้วก็ขายซื้อแล้วก็ขายพูดง่ายๆขายวนเวียนกันไปเนี่ยเอาแค่ยอดเท่านั้นสุดท้ายเธอสามารถที่จะเป็น top spender โดยบริหารจัดการเนี่ยนี่คือตัวอย่างเนาะเช่นเดียวกันแม่จีนเธอแม่จีนเนี่ยเวลาดาราไทยไปเป็นพรีเซนเตอร์ไปทำหน้าที่ศิลปินในเมืองจีนหรือไปรับอีเวนต์ในเมืองจีนเนี่ยแม่จีนก็จะพูดว่าเราต้องสนับสนุนศิลปินเพราะอะไร เพราะว่าบินมาไทยแพงกว่าสนับสนุนศิลปินไทยที่อยู่เมืองจีนเพราะฉะนั้นเขาจะซื้อของให้เป็น top spender เขาจะทำให้เกิด volume การขายมันจึงเป็นการตลาดแบบจีนๆอีกอันหนึ่งที่ชัดเจนว่าเวลาจีนนะ product ใช้ดาราไทยเนี่ยคนจีนจะช่วยกันซื้อมากนี่คือจริงใจเล่าวันนี้พี่บอยเล่าภาพให้เห็นเป็นภาพรวมๆเนาะคุณคิดว่ายังไงคะ ในยุคอดีตที่คุณเคยเป็นแฟนคลับใครคุณทำแบบนี้ไหมคุณพร้อมไหมในยุคปัจจุบันคุณเห็นน้องๆเขาทำคุณว่ายังไงหรือน้องๆที่ดู อี พี นี้ของพี่บอยอยู่ อาจจะบอกให้พี่บอยในมุมที่พี่บอยคิดไม่ถึงก็ได้ว่าเฮ้ยพี่บอยมันฟินนะคะการจ่ายเงินเท่านี้สนับสนุนพรีเซนเตอร์สินค้าที่ดาราตัวเองรักและเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยมันโอเคมันมันดีมากอ่ะก็เล่าได้เรื่องนี้พี่บอยว่าไม่ผิดไม่ถูกอยู่ที่ความพึงพอใจแต่ในมุมของพี่บอยพี่บอยว่าศิลปินและต้นสังกัดตระหนักใคร่ครวญให้ดีนะคะอย่าผลักภาระไปสู่แฟนคลับให้มากค่ะเพราะว่า รักด้วยใจมีค่ามากกว่ารักด้วยเงินแน่นอนนี่คือจริงใจเล่าในวันนี้ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับฟังนะคะและขอบคุณไหว้สวยๆ ที่จะกดไลค์กดแชร์ให้พี่บอยค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ